กล้วยหอมแคระเตี้ยที่ผมบงไว้ในเข่ง มันเกิดหน่อแล้วครับ ไปดูว่าผมมีวิธีการจัดการกับเขาอย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ นี่ก็คือต้นหอมแคระเตี้ยที่ผมบงไว้ในเข่ง อันนี้เป็นเข่งเบอร์หกนะครับ ปรากฏว่าต้นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ลำต้นใหญ่ต้นเต็มแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูง ส่วนต้นนี้ครับ บงพร้อมกันเขาค่อนข้างที่จะเตี้ย แต่ว่ามันมีหน่อขึ้นมาแบบนี้ ทั้งสองเข่งนี้ผ่านไปสามเดือน มาดูก่อนหน้านี้ตอนที่ผมบงใหม่ๆ ต้นเขาเล็กมากๆ แล้วก็เหี่ยวด้วย เนื่องจากการขนส่ง อันนี้เป็นต้นแรกครับ ผมบงในกระถางเบอร์หก แล้วก็ใส่ดินใส่น้ำลงไปส่วนนี้เป็นต้นที่สอง ต้นนี้แหละครับที่มันแตกหน่อออกมา ใช้เวลาสามเดือนมันจึงแตกหน่อออกมาอย่างสวยแบบนี้ ปกติถ้าเป็นกล้วยธรรมดาหน่อแรกเราจะไม่แยกหน่อ เราจะปล่อยให้ต้นแม่ของเขาเนี่ยออกลูกเสียก่อน เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ทำให้ต้นของเขาเนี่ยมีแผล เขาอาจจะไม่ออกปลีออกลูก แผลอาจจะติดเชื้อทำให้เป็นโรคตายพาย ต้นเหี่ยว ใบเหี่ยว แล้วก็ตายไปในที่สุด แต่เนื่องจากผมเป็นคนขี้สงสัยและชอบทดลอง ภาษาบ้านๆเรียกว่าขี้ดื้อลืนคว่ำ เอาจริงๆนะ ถึงแม้ว่าสองต้นที่ผมแยกออกมาทั้งต้นแม่และต้นลูกนี่ตาย ผมก็ยังเหลืออีกต้นหนึ่งอยู่ดี แต่ถ้าต้นแม่แล้วก็ต้นลูกที่ผมแยกกันออกมานี้มันไม่ตาย แสดงว่าผมจะต้องมีต้นกล้วยหอมแคระที่เรียกว่าหอมแคระเตี้ยเนี่ยสามต้นกันเลยทีเดียว มันคุ้มที่จะเสี่ยงครับ ผ่านไปสิบห้าวันมาลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับว่าต้นกล้วยหอมแคระเตี้ยสองแม่ลูกที่ผมแยกหน่อออกไปนั้น มันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านี่ไงครับ ทั้งต้นแม่แล้วก็ต้นลูกยังสมบูรณ์ดีอยู่ ต้นลูกเนี่ยสดชื่นสดใสเลยแบบนี้ ดูเรียงตามลำดับสวยงามจังเลยครับ เนี่ยต้นเล็กต้นใหญ่แล้วก็ต้นใหญ่ที่สุดต้นนี้ยังไม่ได้ออกหน่อ แต่เขากำลังจะพุ่งสูงขึ้น ผมว่าเดี๋ยวเขาก็จะออกปลี ที่ผมถืออยู่นี้ก็คือกล้วยหอมแคระเตี้ยที่ผมแบ่งออกมาแล้วก็ใส่ไว้ในเข่งนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ต่อจากนี้ผมรอให้เขาโตทั้งสามต้น และผมก็จะขยายต่อมาลุ้นกันครับว่ามันจะเป็นกล้วยหอมแคระเตี้ยและมันจะเตี้ยขนาดไหน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ